จริงๆแล้วพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นศัตรูไหมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พรรคฝ่ายค้านไม่ยื่นอภิปรายรัฐบาลถ้าเราเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจและอภิปรายแบบ ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยแล้วก็ให้รัฐมนตรีลุกขึ้นมาโต้ลุกขึ้นมาด่าผมว่าแบบนั้นแหละครับเกี้ยเสีย
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนี้เป็นพันธมิตรหรือเป็นศัตรูกัน
ผมว่าเราเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเนาะนะพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านมาทั้งสองสมัยนะ การเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับมันไม่มีพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ไหนที่มาร่วมกันโดย สมัครใจอ่ะพูดง่ายๆนะพรรคร่วมฝ่ายค้านมันคือพรรคที่เขาไม่ชวนไปร่วมรัฐบาลนึกออกไหมครับ มันก็ อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันทั้งหมดนะฮะแต่ว่า ก็ ต้องร่วมงานกันให้ได้นะครับแล้วก็ต้องทำงาน บริหารความแตกต่างทางความคิดของแต่ละพรรคการเมืองให้ได้ซึ่งในสมัยที่แล้วผมก็มองว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่บริหารความแตกต่างทางความคิดเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ค่อนข้าง ราบรื่นนะ สิ่งที่เหมือนกันตอนนั้นผมก็คิดว่าทุกท่านก็คงทราบก็คือ เราก็ต่อต้านคสช.เนาะต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจของการรัฐประหารอันนั้นคือส่วนที่เหมือนกันนะครับผมว่าในปัจจุบันเหรอในปัจจุบันผมว่าสังคมก็คงมองออกแล้วว่า จริงๆแล้วพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมี จุดที่ แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับที่ผ่านมาพอเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยมันอาจจะมีการ สงวนความต่างเอาไว้บ้างเพื่อแล้วมันก็จะอาจจะสังคมอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในบางเรื่องนะเพราะด้วย แน่นอนเราต้องร่วมงานกันนะครับบางเรื่องเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องหักกันตลอดนะฮะก็ประนีประนอมกันได้ผมว่า เป็นศัตรูไหมอย่างที่ผมบอกสุดท้ายแล้วรัฐสภามันคือที่ของพรรคการเมืองที่เห็นไม่เหมือนกันนะดังนั้นผมคิดว่ามันก็คงไม่ใช่ศัตรูอะไรกันหรอกสุดท้ายแล้วเราเข้าสู่เวทีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็เป็นแค่คู่แข่งกันเท่านั้นเอง ผมว่านี่เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เราพยายามจะเปลี่ยนการเมืองนะคือหลายๆคนก็อาจจะเคยชินว่าในช่วงแบบ20 ปี 30 ปีที่ผ่านมาคือมีสสเก่าๆนะที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นสสแล้วก็ออกมาพูดว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พรรคฝ่ายค้านไม่ยื่นอภิปรายรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล คือต่างประเทศในประเทศที่เขามีกลไกแบบนี้เขาไม่ได้ใช้แบบนี้กันพร่ำเพรื่อนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้มีเนื้อหาสาระในการอภิปรายที่มันเป็นแบบหมัดเด็ดจริงๆที่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆอ่ะไม่ใช่ลุกขึ้นมาเมื่อก่อนนะสมัยเด็กๆอภิปรายเรื่องสัญชาติของรัฐมนตรีอะไรเงี้ย หรือเรื่องส่วนตัวที่แบบเวลาส่วนตัวเขาไปไหนไปเจอใครอ่ะผมว่าเรื่องแบบนั้นมันไร้สาระมากเลยนะแล้วมัน มันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนเลยนะการใช้แบบพร่ำเพรื่อแบบว่าเฮ้ยฉันต้องใช้ถ้าไม่ใช้แปลว่าฉันเกี้ยเสียโดยไม่สนใจเนื้อหาสาระ ผมว่าแบบนั้นน่ะการเมืองแบบนั้นมันควรจะหมดไปได้ละ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ผมคิดว่าถ้าเราเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจและอภิปรายแบบ ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยแล้วก็ให้เขาลุกขึ้นมาให้รัฐมนตรีลุกขึ้นมาโต้ลุกขึ้นมาด่าผมว่าแบบนั้นแหละครับเกี้ยเสีย มันก็กลายเป็นว่าโอ้โหฝ่ายค้านอ่อนแอมากเลยแล้วรัฐมนตรีก็จะสามารถชี้แจงได้อย่างแบบสบายมากอันนั้นแหละครับเกี้ยเสีย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันจะใช้โอกาสที่ กฎหมายมีอย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราต้องมั่นใจจริงๆว่าเนื้อหาสาระมันหนักแน่นนะแล้วก็มันสามารถมัดตัวได้ว่ารัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งนั้นอีกต่อไปแล้วจริงๆถ้าด้วย concept ของ การอภิปรายตามมาตรา 152 นะมันคือการ ทวงถามแล้วก็ ให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลนะครับผมคิดว่ามันคือการกึ่งๆตรวจการบ้านนะ รัฐบาลเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาได้สักกี่เดือนละ 6-7 เดือนละเกินครึ่งปีละแน่นอน ผมว่ามันก็ควรจะต้องมีผลงาน ที่สืบเนื่องมาจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยให้เห็นบ้างนะครับงั้นผมคิดว่าหลักๆในรอบนี้ก็คือการตรวจการบ้านว่าที่คุณ บอกว่าจะทำนู่น1 2 3 4 5เนี่ยตกลงวันนี้ มันไปถึงไหนแล้ว บางเรื่องอาจจะยังไม่ทำบางเรื่องอาจจะกำลังเดินไปผิดทาง ว่าเฮ้ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นตามที่คุณแถลงนโยบายเอาไว้นะ หรือว่าหลายๆเรื่องเราก็คงจะต้องมีข้อเสนอแนะว่าถ้ารัฐบาลจะทำให้เป็นไปตามที่แถลงนโยบายเอาไว้จริงๆคุณควรจะทำด้วยวิธีไหน1 2 3